ผมได้ยินว่าดรเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งเลยนะหนึ่งเก้าเก้าเก้าเหรอเท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
ปีเรียนหลังจากเรียนจบก็เลยมองหางานที่ใช่งานที่ชอบ สิ่งแรกที่เราไปเราก็ยังไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าณตอนนั้นนะอยากไปเที่ยวรอบโลกเนาะพอไปถึงปุ๊บก็กลายเป็นว่าฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ย culture shock ก็วันแรกที่ไปถึงเนี่ยในใจคิดเลย ฉันจะกลับบ้านใน contract แรกเนี่ยผมมีเงินติดกระเป๋ากลับบ้านมาสองแสน
จริงๆงานเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างตัว
คือสามารถเก็บเงินก้อนและสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น
สั้นครับสวัสดีครับผมกายนะครับจัดหาคนไปลงเรือนะครับจากบริษัท Asian Manpower Seafarer Recruitment นะครับหรือสั้นๆ เอ แมน นะครับวันนี้ผมอยู่กับดรนครินทร์นะครับครับ
ครับ สวัสดีครับผม ผมดรนครินทร์ทั่งทองนะครับ เป็นหัวหน้าสาขาการจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญของมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผม
ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับผมขอพูดถึงก่อนนะครับว่า เอ แมน คืออะไรเนาะเพราะบางคนยังไม่เข้าใจว่าบริษัทเราทำอะไรนะครับของเราเนี่ยเป็นบริษัทจัดหางานนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะเพื่อให้คนไปทำงานบนเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญเรือสินค้าหรือว่า offshore นะครับเราส่งไปหมดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกับเกี่ยวกับเรือสำราญนะครับดรนครินทร์ครับอยากจะให้ดรเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นมายังไงนะครับถึงได้มาทำงานเรือสำราญแล้วก็ผมได้ยินว่าดรเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งเลยนะหนึ่งเก้าเก้าเก้าเหรอ
ครับผมหนึ่งเก้าเก้าเก้า
อ๋อหนึ่งเก้าเก้าก็เท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
ปีโดยประมาณเนาะ
ยี่สิบสามยี่สิบสามปีอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับผม
โอเคดรเริ่มเล่าเลยก็ได้ครับ
โอเคครับผม
ทำไมถึงมาทำงานเรือสำราญ
อ่าคือต้องเล่าก่อนเนาะถ้าย้อนความไปสมัยแวงวัยเด็กเนาะปัจจุบันก็อายุเยอะแล้วเข้าสู่เรียนหลังจากเรียนจบก็เลยมองหางานที่ใช่งานที่ชอบแล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยได้ไปทำงานที่โรงแรม
อืม โรงแรมครับ
นะครับพอไปทำงานที่โรงแรมห้าดาวตรงสีลมเลยแล้วพอไปทำงานเราก็มีความฝันและความตั้งใจก็คืออยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอันนั้นนี่คือเป็นจุดแรกเลยที่อยากเที่ยวนะครับ
อืม ครับ
พออยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกเราก็อืมมันมีหนทางไหนล่ะที่เราจะเที่ยวรอบโลก for free นะครับบังเอิญว่าที่โรงแรมนี้แหละเขาก็มีการพูดคุยกันว่าเนี่ยจะมีบริษัทเรือสำราญนะเขามาเปิดรับอ่าพนักงานขึ้นไปทำงานเราเห็นแล้วเราก็สนใจว่าเออมันก็น่าสนใจแล้วมันก็น่าจะช่วยเติมเต็มไอ้สิ่งที่ความฝันของเราเนาะเราก็เลยอ่ะจำลงไปเลยแล้วก็ลงไปสมัครนะครับกับบริษัทเมื่อก่อนเขาบริษัทจะหางานจิมโบแมนนะครับ
อืมครับ อืม ครับ แต่ก่อนมามาผ่านบริษัทจัดหางานเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยทางของรู้สึกว่าแม็กไซไซของฟิลิปปินส์นะครับเขาก็มาเหมือนกับมาหาโดยที่ผ่านของบริษัทจิมโบแมนอ่าเป็นบริษัทจัดหางานเนาะสมัยก่อนเขาก็เริ่มที่จะมาอ่า
อ่าฟิลิปปินส์ครับ อืม
recruit คนว่างั้นเถอะก็มีการโฆษณาซึ่งโฆษณาก็ผ่านหนังสือพิมพ์หรือภายใต้ผ่านเหล่าบรรดาใน
ครับ อืม
Hospitality Business พอสมัครก็สัมภาษณ์
ครับ
อ่ะเราก็บังเอิญเราโชคดีสัมภาษณ์ผ่านเนาะแล้วก็เราก็ไปเข้าสู่กระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่รู้สึกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะในการบริหารจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะลงเรือสำราญ
อืมก็คือหลังสัมภาษณ์เสร็จเอ่อใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเหรอครับ
ประมาณหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือน
แสดงว่าสมัยก่อนมันเร็วกว่าปัจจุบัน
สมัยก่อนอาจจะเป็นเมื่อก่อนเรายังประเทศไทยเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าความเกี่ยวกับเรื่องสำราญมันยังมีน้อย
มัน อืม
หรือคนยังรู้เกี่ยวกับงานเรือสำราญหรืออาชีพเรือสำราญเนี่ยมันยังอยู่ในวงแคบ
ครับ
มันก็เลยทำให้ช่วงจังหวะนั้นน่ะบริษัทเขาอยากได้คนไปทำงานเรือ
ช่วงนั้นขอช่วงนั้นขอรับเยอะไหมครับ
คือรับเยอะไหมมันมันยังไม่ถึงขนาดว่ารับเยอะขนาดนั้นคือด้วยมันไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม
การรู้จักว่ามันมีงานนี้หรือมีการเปิดรับงานนี้ก็มีน้อย
ถ้าผมเดาก็น่าจะเป็นเฉพาะคนอยู่ในวงการ
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนคนในวงการโรงแรมหรือวงการศึกษานี่ยังไม่มียังไม่มีเลย
โรงแรม อืม
แล้วก็วงการโรงแรมเนี่ยอ่ะอันนี้ก็คือจะปากต่อปากหรือมีการพูดคุยแล้วผมมาเป็นคนไทยกลุ่มที่สองที่เดินทางไปทำงานบนเรือสำราญ
อืม ครับ
ซึ่งมีคนทำงานอยู่บนเรือแค่คนไทยมีแรกๆมีแค่ไม่ถึงสิบคน
อืม
จากลูกเรือพันกว่าคน
ครับ
พอสัมภาษณ์ผ่านก็มาเดินเนินการเอกสารต่างๆหรือพวกวีซ่าพวกตรวจร่างกายพวกสอบภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืม ครับค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องมี
อ่าสมัยก่อนเนี่ยเรา
อะไรบ้างครับ
อ่าต่างกับสมัยนี้ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยตอนต้นเนี่ยเราจะได้ยินว่ามีหลายๆบริษัทเนาะที่เขาก็จะมีการเรียกว่าเก็บค่าบริการค่าเดินทางหรือค่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ที่ไปเนี่ยไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม ค่าบริการค่าบริการต่างๆครับอืมอยากให้ด็อกเตอร์เล่าถึง contact แรกหน่อย
เอาเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าเอ่อเมื่อก่อนเนาะก็จะเป็นเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปี ที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ แล้วก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์การเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือเดินทางไปต่างประเทศเลย
ครับ ครับ
พอเราเดินทางไปครั้งแรกแน่นอนได้ rotation มาว่าจะต้องไปจอยเรือชื่อว่า Sun Princess ที่ประเทศเม็กซิโกชื่อเมืองอาคาปูโกอาคาปูโกอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้การเดินทางเราก็ตื่นเต้นแล้วก็มีรู้สึกว่ามีลูกเรือที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะประมาณหกคนหก
คนไทย
คนไทยบังเอิญไปเจอไปเจอกันที่สนามบิน
อ่าบินบินไปด้วยกัน อ๋อครับ
อ่าก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาต้องเดินทางไปกับเราจำได้ว่าบินกรุงเทพฮ่องกงฮ่องกง แอล เอ แอล เอ เม็กซิโกซิตี้เม็กซิโกซิตี้อาคาปูโกการเดินทางเนี้ยใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งวันอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงพอไปถึงอ่ะสิ่งแรกที่เราไปเราก็ยังไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าณตอนนั้นนะอยากไปเที่ยวรอบโลกเนาะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บเห็นเรืออยู่ไกลๆมันสุดยอดมากเรือลำใหญ่เราก็มองเห็นว่าแบบมันใหญ่มาก
ครับ อืม คือก่อนหน้านั้นอาจารย์เคยเห็นเรือสำราญไหมครับเรือสำราญเคยเข้าไทยไหม
ไม่ไม่ไม่มีความรู้ไม่รู้จักเรือสำราญเลยหนึ่งก็คือรู้แค่ว่าจะไปทำงานเรือสำราญแต่ยังไม่มีในไอเดียยังไม่มีในหัวเลยว่าเฮ้ยเรือสำราญเนี่ยมันเป็นยังไง
ตอน อ่าฮะ ครับ
แล้วหน้าตาเรือสำราญเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนอย่างเนี้ย
อ่าก็คือเคยเห็นแค่ในรูปว่ามันใหญ่แหละแต่ว่า
ใช่
อ่า
เรือลำหนึ่งยาวเท่าสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่มีไอเดียเลย
อ่า ครับการทำงานบนเรือสำราญ contract แรกเนี่ยก็คือทุกคนจะตื่นเต้นนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือแล้วของอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
อืม อ๋อตื่นเต้นมากวันแรกที่ไปทำเราก็ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทำอะไรรู้แค่ว่าโอเคฉันไปทำงานเรือในตำแหน่งนี้เนื่องจากว่าเมื่อก่อนน่ะองค์ความรู้หรือแนวต่างเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเรือสำราญหรืออาชีพมันน้อย
อืม
แล้วในอินเทอร์เน็ตก็มันก็ไม่ได้worldwide แบบปัจจุบันเนาะมันก็เลยไม่มีให้เราได้ดูมากนักพอไปถึงปุ๊บก็กลายเป็นว่าฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
culture shock เราก็ไม่เคยที่จะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาหรือต้องไปทำงานกับคนต่างชาติหรืองานที่เราทำเนี่ยมันต้องปรับตัวอย่างมากเลยถึงบอกว่าหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยทำงานเรือมันลำบากหรือมันต้องอดทนหรือมันต้องมันคือเกิดจากการเราจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็ต้องอดทนในช่วงแรกๆอะครับเหมือนกับว่า
อืม อืม ปรับตัวก็คือ ถ้าปรับตัวได้ถ้าปรับตัวได้เร็วก็จะก็จะสบาย
ใช่ใช่ในช่วงเดือนแรกเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการปรับตัวก็วันแรกที่ไปถึงเนี่ยในใจคิดเลยฉันจะกลับบ้าน
คืออย่างนี้นะครับทุกคนคือสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะเราไม่สามารถไปดู YouTube ได้ว่าไอ้ชีวิตบนเรือสำราญเป็นยังไง
อืม
นะครับไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนะครับสมัยปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยว่าชีวิตบนเรือสำราญมันเป็นยังไงมันจะมีคนมาเล่าให้ฟังเยอะแยะนะครับแต่ว่าไอ้ต้องย้อนเข้าไป
โอ้หนึ่งเก้าเก้าเก้าอะครับยี่สิบสามปีที่แล้วไม่ว่า
หนึ่งเก้าเก้าเนาะ มันก็น่าตื่นเต้นมันรู้ผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะแบบ
ใช่ใช่
ย้อนกลับไปอาจารย์บอกว่าอยากจะกลับบ้านตอนไปถึงวันแรกๆแล้วทีนี้ยังไงฮะ
อืมใช่ ก็สมัยนั้นแล้วก็เราก็มีเพื่อนหลากหลายชาติ
อ่า
ก็เขาก็จะมาปลอบว่าเฮ้ยเธอเพิ่งมาเดี๋ยวเราจะได้ไปซานฟรานซิสโกเดี๋ยวเราจะได้ไปเวเนซุเอลา
อ่า อืม
แคนาดา阿拉สกาอย่างเงี้ยครับผมให้เรารอแบบรออีกหน่อยนะอีกเดือนสองเดือนเราจะได้ไปพอหลังจากนั้นเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่แล้วก็เริ่มคุ้นชินเริ่มปรับตัวได้ใช่จากหนึ่งเดือนที่บอกว่าได้เงินเดือนเดือนแรกฉันจะกลับบ้านก็อยู่สิบปี
ครับ อืม อ่าเริ่มปรับตัวได้ครับ ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ปัจจุบันล่าสุดก็หลังจากที่ทำงาน สิบ ปีนะนะครับก็เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกพอไอ้สิบปีในการเดินทางรอบโลกเนี่ยมันก็มันก็มีที่มาในหลายๆอย่างอ่าปีแรกอะไปเรือ Sun Princess เรือก็จะวิ่งในโซนของแถบปานามาคานาล
อืม
แล้วก็วิ่งในแถบคาริเบียนแล้วก็ไป阿拉สกาอันนี้นี่คือ
ครับ
contract ที่หนึ่ง contract ที่สองก็ไปกับเรือของ Ocean Princess สนุกสนานก็จะวิ่งอยู่ในแถบ阿拉สกาและก็คาริเบียน
อืม
พอมาในปีที่สามรู้สึกว่าผมอะไปเรือ Golden Princess ก็เรือก็จะวิ่งในแถบอ่านิวยอร์กแล้วก็ไปวิ่งยุโรปไปแถบเมดิเตอร์เรเนียน
อ๋อกลับย้ายมาฝั่งนี้ละ
อ่าจะวิ่งจะวิ่งอเมริกาอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกแล้วก็ไป
อ่าครับ ไปยุโรป
อ่าไปยุโรปนะครับ
อืม
contract ที่สี่รู้สึกว่าก็จะมาวิ่งในโซนเอเชียมั้งครับผมก็จะมีเรือ Diamond Princess ที่ตอนนั้นเป็นข่าวโควิดนะนะครับอ่าแล้วก็
อืม
เรือ Star Princess ก็จะวิ่งไปแถวแอนตาร์กติกาอ่าแล้วเรือที่ไฮไลท์ที่ชอบมากก็คือเป็นเรือขนาดเล็ก
อืม
ก็จะวิ่งที่วิ่งเอเชียเริ่มจากเมืองไทยเลยจำได้ว่าขึ้นเรือเป็นเรือไซส์ไม่ใหญ่จุผู้โดยสารประมาณ
อืม
หกร้อย คน ก็ขึ้นเรือที่ประเทศไทย เรือก็วิ่งรอบโลกเลยคราวนี้ประเทศไทยไปญี่ปุ่น
ครับ
ไปฮอนโนลูลู ไปแอฟริกา ไปออสเตรเลีย นิวซีแลนด์
อืม
คราวนี้ลำนี้วิ่งไปแทบจะทั่วโลกเลยนะครับไปเปิดเรือมีประสบการณ์การไปเปิดเรือด้วยเซตระบบเรือใหม่ไปเปิดเรืออันนั้นน่ะจะเป็น contact ท้ายๆแล้วล่ะที่ตัดสินใจว่าสิบเกือบสิบปีแล้วเราน่าจะหันเหไปทำอย่างอื่นไปมอบประสบการณ์ให้ความรู้กับนักศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมบริการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเราก็เลยเออลองมาแล้วก็มาเรียนปริญญาโทแล้วก็มาเป็นอาจารย์ตั้งแต่นั้นว่าก็เลยหยุดการทำงานเรือมา
อืม อืม อืม
สิบสาม ปีอ่าก็คือเรียนจบก็มาสมัครสัมภาษณ์ที่นี่แล้วปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยก็รับเราก็เลยมาเป็นหัวหน้าสาขา
ครับ
การจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญ
โอเคตั้งแต่เปิดมาเนี่ยส่งเด็กไปแล้วกี่คนเยอะไหมฮะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเราเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่เปิดหลักสูตรนี้แล้วก็อ่าได้มีการพัฒนาหลักสูตรตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
อืม
สิบปีอ่ะ
อืมอืม
สิบปีเรามีการส่งนักศึกษาทำงานในอุตสาหกรรมเรือสำราญมากกว่าร้อยคน
อืมก็ไปบริษัทต่างๆอะนะหรือว่าแค่พรีเซนต์อย่างเดียว
และ ใช่ใช่บริษัทเรือสำราญอื่นโอ้ยแค่ Princess อย่างเดียวก็เยอะ Princess อย่างเดียว
เยอะเอาแต่ว่าก็ไปหลายๆบริษัทใช่ไหมฮะ
ใช่หลายๆบริษัทใหม่บริษัทใหม่ๆแล้วอย่าง Virgin Voyage Holland American Line Princess อ่า
ครับ พี เอ็น โอ
พีแอนด์ โอแล้วก็
อืม
เอ็ม เอส ซี
อืม
นะครับจากหลากหลายตำแหน่งงานแล้วนอกจากการงานบนเรือเนี่ยเราก็ยังพวกโรงแรมชั้นนำทั่วโลกก็จะมีเด็กนักศึกษาของเราไปทำด้วยเหมือนกัน
อ๋อเพราะว่างานเรือสำราญเนี่ยจริงๆเราต้องมีประสบการณ์ด้วยเนาะเคยไปฝึกงานหรือว่าไปทำงานมาอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ของอาจารย์ของที่นี่ก็จะมี connection กับโรงแรมทั่วโลก
อ่ามีนะครับหลักสูตรข้อดีของหลักสูตรเราดีกว่าต้องบอกว่าเราก็จะเรียนแค่สามปี
อืม
ในรั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราหลังจากสามปีปีที่สี่เนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวไปทำงานไปฝึกงานครับผมและเด็กเราก็ได้งานตั้งแต่นั้นเลยตำแหน่งงานในธุรกิจสปานะครับบนเรือสำราญเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เด็กๆให้ความสนใจ
อืม ก็คือตำแหน่งสปามันจะแตกต่างจากตำแหน่งอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยก็คือถ้าเรียนจบมาก็สมัครงานได้เลย
คือมันจะไม่เหมือนกับงานอื่นคุณต้องจบหลักสูตรสปาเนาะถึงจะมีสิทธิ์ที่เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรม
ต้องคนต้องจบหลักสูตรสปามาก่อน ต้องจบ ใช่ใช่ อ่า ชีวิตบนเรือสำราญดีกว่า
ครับผม
นะครับอยากให้อาจารย์เล่าว่าที่อาจารย์ทำมาเนี่ยสิบสิบกว่าปีเนี่ยข้อดีข้อเสียมันคืออะไรงานเรือสำราญน่ะมันดียังไงถึงแบบทำมาสิบปี
พอเราไปทำงานบนเรือสำราญเนี่ยค่าอาหารการกินก็ไม่ต้องเสียค่ายูนิฟอร์มก็ไม่ต้องมีซักผ้าก็ไม่ต้องแถม
อืม
ห้องพักห้องพักที่พักฟรีทุกอย่าง
อืม
วันแรกที่กลับ
ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ในปีแรกที่ผมไปทำใน contract แรกเนี่ยผมมีเงินติดกระเป๋ากลับบ้านมาสองแสน
คืออันนี้คือกินเที่ยวอะไรบนเรือต่างประเทศแล้วนะ
ใช่กินไปเที่ยวทั่วแล้วเราเหลือเหลือเงินอยู่ในบัญชีอ่ะสองแสนบาทถ้าเราทำงานอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็การจะเก็บเงินให้ได้สักแสนสองแสนในแต่ละปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายลูกศิษย์เนี่ยก็หลายๆคนที่เขาไปทำงานเรือตั้งแต่ตอนที่เรียนยังไม่เรียนไม่จบยังเรียนไม่จบเลยเรียนสามปีปีที่สี่ฝึกงานสหกิจศึกษาเขาไปทำงานเรือแล้ว
ยังอายุยังน้อย อืม อ๋อ
คือเขาก็ได้เรียนได้เรียนไปด้วยเหมือนกับฝึกงานแล้วก็ทำงานได้เงินไปด้วยอ่ะเป็นพนักงาน
อืม อืม
อันเนี้ยเขาก็กลับมาบ้านเขาก็ได้หลายแสนกันนะ
อืมจริงๆงานเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างตัว
คือสามารถเก็บเงินก้อนและสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น
สั้นอ่าใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดทำงานอยู่บนบกแล้วกันนะครับคุณแน่นอนอ่ะต้องมีค่าจ่ายค่าเช่าห้องเนาะ
ใช่ใช่ อืม ค่าเดินทางค่าอาหารการกินใช่ไหมครับ
ค่าเดินทาง บี ทีเอส ทุกวันนี้ก็ปาไปแปดสิบบาทแล้วนะไปกับ
แพะใช่ใช่ใช่
อืมค่าไฟค่าน้ำอะไรเงี้ยคือถ้าแต่ถ้าเกิดคุณไปเริ่มต้นชีวิตบนเรือเนี่ยเอ่อจะไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายพวกนี้เลยนะครับเงินเดือนเท่าไหร่ก็เก็บเข้ากระเป๋าเท่านั้นนอกจากเที่ยว
อืม เที่ยวนอกจากกินเที่ยวอันนี้ก็ต้องมีสติกินเที่ยวเนาะใช้ของอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เย็นเที่ยว อยากให้อาจารย์พูดถึงการดื่มการเที่ยวบนเรือสำราญหน่อยมันเป็นยังไงฮะ
นะการดื่มการเที่ยวบนเรือสำราญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยเรามีกฎระเบียบของแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะมี limit ว่าห้ามดื่มเกินเท่าไหร่
ห้ามเกินเท่าไหร่สมมติวันคืนเนี้ยผมดื่มแต่พรุ่งเนี้ยเวลาผมทำงานแอลกอฮอล์ผมต้องต่ำกว่า
นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับหลังจากเลิกงานเนี่ยเวลาคุณดื่มคุณดื่มได้แต่ถ้าเขาตรวจเช็คคุณและปริมาณแอลกอฮอล์คุณเกินเนี่ยก็ไม่ได้
ยังไงฮะ ก็ไม่ได้เอง
ใช่ใช่
อ๋อก็คือต้องต้องมี limit นะ
หนึ่งคือ limit ในการดื่ม
อืม
ต้องดื่มแล้วเช้าทำงานได้สอง limit ในที่นี้คือถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องกินเยอะดื่มเยอะเราควรจะดื่มในห้องเพราะหลังจากดื่มเช้าเราส่างเมาเราก็
อืม ก็เราล็อกประตูเลย
ใช่ใช่ก็ไม่มีไม่มีเขาก็จะไม่ว่าอะไรแต่ถ้าคุณดื่มมาเนี่ยแล้ว security หรือ duty เนี่ย duty night manager เนี่ยเขาเห็นว่าคุณเดินมาแล้วเขาจับคุณตรวจเนี่ยแล้วถ้าปรากฏว่าคุณเนี่ยตรวจเจอปริมาณแอลกอฮอล์ที่มันเกินเนี่ยเขาส่งคุณกลับบ้านได้เลย
ผมในฐานะที่ส่งคนไปเนี่ยก็ประมาณสามสี่พันคนมีส่งกลับมาเคสนี้ด้วยมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะมีหมอมาตรวจแอลกอฮอล์เป็นหลักฐานชัดเจนแล้วคุณก็ต้องเซ็นเอกสารคุณเซ็นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับจบแล้ว
จบ จบ คือ เรามี roommate roommate เป็นชาติอื่นแหละคือความโชคร้ายของเขาเขาก็ไปโดนแอลกอฮอล์ว่าเขามีโปรไฟล์การทำงานดีกัปตันเขาก็เลยโอเคเขาก็เลยช่วยไว้หลายๆคนอาจจะอยากรู้เรื่อง benefit ของลูกเรือแน่นอนลูกเรือสำราญนะครับหนึ่งเลยค่าเดินทางไปกลับเนี่ยฟรี
ใช่ใช่ครับ อืม
บริษัทเรือสำราญจ่ายให้ สอง เรื่องของพวกที่พักระหว่างการเดินทาง
อ่า
บริษัทจ่ายให้หมดแม้กระทั่งอาหารการกิน
ครับ ครับก็คืออย่างนี้นะทุกคนก็คือเรือสำราญเนี่ยมันจะมันจะต้องมันวิ่งในทะเลใช่ไหมแต่ที่เราอ่ะในฐานะที่เราอยู่บนบกใช่ไหมเราก็ต้องบินไปรอรอเรือก่อนสักประมาณหนึ่งวันบริษัทก็จะออกค่าตรงนั้นให้ด้วยแล้วถ้าเกิดคุณมีเวลาคุณก็สามารถไปเที่ยวในเมืองนั้นๆได้ด้วย
เที่ยวได้เจอได้เวลา
อ่า
disembark กลับบ้านเนี่ย
อืมอืม
บริษัทก็จะมีตั๋วเครื่องบินไปเครื่องบินกลับให้ด้วยเลย มีโรงแรมให้เราพัก มี flight ให้เรารอ มีอาหารการกินที่โรงแรมให้เป็นมื้อเลยเป็นจ่ายให้หมดเลยถ้าพูดถึงคนที่จะมาเป็นลูกเรือนะครับ
ครับ
หรือใครอยากเป็นลูกเรือเนี่ย คือบนเรือเนี่ยมันก็จะมีกฎระเบียบข้อบังคับบ้างนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่หลักบางอย่างเนี่ยเขาซีเรียสเพราะซีเรียสปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาไม่รอว่าไม่มีคำว่า
อืม
warning ส่งกลับบ้านเลยนะครับผมมันไม่โหดแต่เพียงแค่ว่าเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตและก็การทำงานบนเรือสำราญครับผมการที่คุณเข้าทำงานในบนเรือสำราญเนี่ยตั้งแต่ส่วนแรกเหมือนกับว่าคุณปีแรกเนี่ยเราเริ่มทำในปีตอนอายุยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสามเนาะแล้วก็ทำมาสิบปีเนี่ยตอนนี้เราก็ยังกลับไปทำงานได้อะ
อืม ครับ
หลายๆคนที่เขาทำกับบริษัทเรือ บางคนอาจจะถามว่าบริษัทเรือสำราญเนี่ยมันมั่นคงไหมไอ้คำว่ามั่นคงหรือไม่มั่นคงบริษัทเรือสำราญเนี่ยเขาต่อเรือทุกปี
เขาต่อเรือใหม่ทุกปี
เขามีเรือเยอะมากคราวนี้มันมั่นคงไม่มั่นคงอยู่ที่ตัวผู้ทำงานแล้วล่ะว่าผู้ทำงานหนึ่งมีความอดทนอดมากแค่ไหนสองผู้ทำงานมีความต้องการอะไรแบบไหนอย่างไรเพราะหลายๆคนที่เห็นนะทำงานมายี่สิบกว่าปีก็ยังทำงานอยู่ครับ
อืมทีนี้เมื่อกี้พูดถึงข้อดีแล้วผมอยากให้อาจารย์พูดถึงข้อเสียของเรือสำราญด้วย
ข้อเสียก็คือหนึ่งเลยจะไม่เหมาะกับคนที่คิดถึงบ้าน เพราะอยู่นู่นเนี่ยเราต้องไปเป็น contract หกเดือนแปดเดือนสิบเดือนประมาณนี้นะครับซึ่งคุณจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
เก้าเดือน อืม
ข้อที่สองเลยในการทำงานบนเรือสำราญเนี่ยไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบบ้านเราไม่มีนั่นก็คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งอ้อลืมบอกไปข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับที่เพิ่งนึกขึ้นได้ของการทำงานเรือสำราญนะครับข้อดีอีกข้อหนึ่งคือในการทำงานเนี่ยเวลาเราเลื่อนเวลาเราขึ้นเงินเดือนพอคุณได้เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนคุณก็จะขึ้นไปอีกเป็นหมื่นเลย
อืม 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 อืม
เช่นยกตัวอย่างเนาะตำแหน่ง Utility เอฟ แอนด์ บี เริ่มที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ พอได้เลื่อนตำแหน่งก็ขึ้นไปเป็นตำแหน่ง Buffet Steward ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
นี่ก็ขึ้นเงินเดือนไป หมื่นกว่าบาทแล้ว
อืม
แล้วถ้าคุณได้เลื่อนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคุณก็เป็น สองพัน กว่าเหรียญ
ครับ
แล้วก็ขึ้นอีกตำแหน่งหนึ่งคุณก็เป็น สามพันหนึ่งร้อย เหรียญอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การขึ้นตำแหน่งหรือเงินเดือนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปตามตำแหน่งไม่ใช่เปลี่ยนไปตามระยะเวลาการทำงานอย่างบ้านเรา อยู่ที่ performance เลยครับถ้าเรามีประสบการณ์การทำงานเราโชว์ศักยภาพเนี่ยโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งมีสูงเลยครับ
อืม
เรื่องของเงินเดือนเนาะตำแหน่ง Stateroom Steward นะครับก็จะได้อยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้เป็นเงินเดือนบวกกับทิปที่เราทำงานให้กับลูกค้าเราอยู่ใกล้ชิดลูกค้าเราก็จะได้ทิปจากลูกค้าด้วยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่พัน ยู เอส ดอลลาร์
แสนห้าแสนหกประมาณเนี้ย
อ่าประมาณนั้นด้วยด้วยเราปัจจุบันอะเราอาชีพเราคือเป็นอาจารย์แล้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ย
ครับ อืม
เราก็มองว่า concept ของมหาวิทยาลัยในการเรียนการสอนเรา concept คือเราเรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงแน่นอนหลักสูตรเราเนี่ยถ้าพูดถึงเรือสำราญศรีปทุมเนี่ยเราเปิดมาสิบปีแล้วก็เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวที่เปิดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าในสิบปีอะเราเรียนจากตัวจริงประสบการณ์จริงอย่างทางของ
อืม ครับ ทีเดียว อืม
เอแมน หรือจากของอย่าง เอ็มคอน เนาะที่เราร่วมกันผลิตเด็กของเราของศรีปทุมเนี่ยจนไปถึงฝั่งฝันกันปีหนึ่งหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นเนาะที่ผ่านมาคือทำให้เราเห็นว่าเนี่ยหลักสูตรเนี้ยมันมันมีความเติบโตแล้วก็บวกกับอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังต้องการ
อืม ครับ เรือสำราญนะครับก็เขาสร้างใหม่ทุกปีนะครับอย่างเช่นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยของ Royal Caribbean นะ
ไอคอน Icon of the Sea นะครับก็
อ่า Icon of the Sea เนี่ยมันก็จะผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงนะครับว่ามาลงเรียนตอนนี้เรียนจบมาจะยังจะมี
จะมีงานทำไหมจริงๆแล้วที่พวก
อืมใช่ใช่โอเค
อ่าที่เรารู้นะครับว่าแต่ละปีเนี่ยความต้องการแรงงานเนี่ยเราต้องการเป็นหมื่นเลยเนาะแต่เรายังผลิตได้ไม่ถึงเลยใช่ไหมครับ
คือผมอ่ะคือจริงๆอ่ะ
จุดจุดจุด
อ่าจุดจุดผมไปอยู่มาหลายที่แล้วกันนะครับแล้วผมก็เห็นแบบว่าเออเขาต้องการคนเยอะจริงๆอ่าดูจากต่างประเทศแล้วกันอย่างเช่นอ่าอินโดเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเขาต้องการปีหนึ่งเป็นหมื่นอ่ะขอสัมภาษณ์ทีเป็นหมื่นคน
จริงๆใช่ไหม ใช่ใช่
แต่ว่าของบ้านเรายังหลักพันบางบางทีไม่ถึงพันด้วยซ้ำอืมถามว่าเขาต้องการคนไหมเขาต้องการคนนะครับแต่ว่าเราต้องช่วยกันช่วยกันให้คนรู้จักงานเรือสำราญ
คือคนไทยยังรู้จักอุตสาหกรรมนี้น้อย
น้อย ถ้าเกิดคนสมัครเข้ามาเราจะสัมภาษณ์ออนไลน์ทันทีเลยนะครับ แล้วคุณก็จะรู้ผลเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องรอสัมภาษณ์รอบใหญ่
อืม
แต่ว่ารอบใหญ่ก็จะมีมาเหมือนกัน บางทีเนี่ยบริษัทเขาจะบินมาสัมภาษณ์
อ่าใช่
ที่ที่ไทยนะครับ แต่ว่าบางทีก็สัมภาษณ์ออนไลน์เลยเช่นกัน
อืม
เสียเวลากรอกไม่ถึงห้านาที
อืมแล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้วย
โอเคสปาก็เป็นอีกตำแหน่งที่น่าสนใจมากๆเนาะมันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบการขายนะอันเนี้ยเน้นเลยนะเขาก็คือสปาเนี่ยเขาชอบคนขายของเก่งนะครับ
อืม ชอบคนพูดเก่งๆด้วยนะครับชอบ
อ่าพูดเก่งๆยิ้มยิ้มอ่าเขาเรียกอะไร
คนไทยนะเหมาะคนไทยนะเหมาะมาก
อ่า ถ้าคนเก่งเรื่องเนี้ยคือรายได้หลักแสนแน่นอนการันตีเลยครับก็จริงๆอ่ะเอแมนก็เปิดรับทุกตำแหน่งนะครับเพราะว่าเราดูแลทุกแผนกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอแมนเนี่ยควบคุมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรือสินค้านะครับเอ่อเรือสำราญเรือ offshore นะครับเปิดรับหมดเลยครับสสามารถเข้าไปดูตำแหน่งในเว็บได้เลยนะครับ
ไหนๆเราก็มาเจอกันนะนะครับอ่าเราก็มองในในสองในสองกลุ่มเนาะกลุ่มที่อ่าหลังจากที่
ครับ อืม
วัยที่เป็นวัยทำงานแล้วอยากเปลี่ยนอาชีพอย่างนี้ดีกว่าวัยที่ทำงานแล้วทำงานอยู่เมืองไทยไม่รวยสักทีอยากเปลี่ยนแปลงอาชีพหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตละกันเนาะ
ครับ
อุตสาหกรรมเรือสำราญก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สามารถจะตอบโจทย์ อย่างที่เราพูดกันในตอนต้นว่าสามารถที่จะมีเงินเก็บสร้างเงินสร้างทองแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกนะครับอันนี้ถ้าสำหรับวัยทำงานที่สนใจหรือที่ทำงานอุตสาหกรรมบริการโรงแรมต่างๆเนาะถ้าสนใจเนี่ยอันนี้คือกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับ
อืม
คนที่อยู่ในวัยเรียนที่อยู่ในวัยเรียนที่จะจบม.ปลายหรือเรียนอยู่นะครับและอยาก เรียนหรืออยากทำงานเรือสำราญเนี่ยหรืออยากรู้เกี่ยวกับอาชีพเรือสำราญเนี่ยมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับก็
อืม
เปิดหลักสูตรการจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญหรือเข้าไปดูได้ ดับเบิลยูดับเบิลยู
เพจ
ดับเบิลยู ดอท เอส พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับเข้าไปเว็บของมหาวิทยาลัยเลยก็จะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างๆซึ่งหลักสูตรนี้กู้เรียนได้และใช้คืนแค่
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะว่ารัฐบาลสนับสนุนแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาเราจะเลือกเรียนอะไรนะครับก็ดูที่ที่ใช่แล้วก็คอนเซปต์นะครับต้องเรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริง
โอเค อืม
ครับผมที่นี่
ครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับวันนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ฝากถึงเอ่อเกี่ยวกับหลักสูตรที่ของมศรีปทุม
ก็นะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับเป็นอย่างที่บอกไปเป็นมหาวิทยาลัยแรกและก็มหาวิทยาลัยแห่งเดียวที่เปิดสอนหลักสูตรการจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญเพื่อผลิตบัณฑิตหรือผลิตเยาวชนของเราเนี่ยไปสู่อุตสาหกรรมการบริการระดับโลกอย่างเรือสำราญนะครับซึ่งด้วยประสบการณ์การผลิตบัณฑิตอย่างยาวนานเนี่ยนะครับทำให้บัณฑิตของเราเนี่ยสามารถที่จะไปสู่ในตลาดโลกหลายร้อยคน
อืม อืม
นะครับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจนะครับต้องสามารถเชื่อมั่นได้เลยว่าเราจะได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงแน่นอนนะครับผม
อืมครับผมก็ก็ขอฝากของ Aman ไว้ด้วยนะครับก็คือ Aman เนี่ยเป็นบริษัทจัดหางานนะครับให้คนไปทำงานบนเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญนะครับเรือสินค้านะครับเรือ offshore นะครับเรือยอชต์ด้วยนะครับก็คือถ้าท่านใดสนใจอยากจะอยากจะสมัครงานแล้วก็อยากไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายสมัครเข้ามาที่ Aman ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์
ครับผม
มากๆเลยนะครับที่มาให้แบ่งปันความรู้ต่าง
ครับผมก็ แล้วก็ขอบคุณที่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ๆโอเคครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย